จริงๆก็มาที่กาญจนบุรีบ่อยนะครับก็ จริงๆก็อาจจะต้อง ขอบคุณทางหมวดสมานด้วยแล้วก็ทาง พี่หมูนะครับ ก็อยากจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการดินนะครับผมซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ค่อนข้างจะลำบากผลผลิตต่ำนะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ทำมานานพอเรามาพูดถึงเรื่อง มันน้ำฝนที่ระดับ 6-7 ตันเนี่ย หลายๆคนจะแบบมันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่ง ถ้าเรายังคิดอยู่จุดเดิมตรงนี้เราจะเสียโอกาสมากนะครับแล้วก็ พี่น้องเกษตรกรที่อื่นก็ที่ ผ่านการอบรมเนี่ยเราจะมีเพจเกษตรทำดีนะครับพวกเราเข้าไปค้นดูข้อมูลแต่ว่า ผมเองเนี่ยทำงานอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ยังเป็นข้าราชการอยู่นะครับผมแล้วก็ขอให้พวกเรามั่นใจว่าแนวทางตรงนี้สินค้าเนี่ย คือผมวิจัยจริงแต่ผมไม่ได้มีของมาแจกเพราะเราไม่ได้อยู่กรมกองต่างๆแต่ว่างานวิจัยที่ทำสำเร็จแล้ว ก็อยากให้พวกเราเนี่ย ได้ ไปซื้อหาแต่ว่าซื้อของให้มันถูกจุดนะครับ หลายๆคนบอกว่าโอ้ยอาจารย์อาภาสมาขายของไม่ใช่ครับผมคือลำพังถ้าไม่มีทางเพจมาดำเนินการเนี่ย ผมงานวิจัยผมก็ทิ้งไปคือเสร็จแล้วเขาเรียกว่าขึ้นหิ้งนะครับต้องบอกนิดนึงแล้วก็ หลายๆคนที่ ผมบอกได้เลยว่า พวกเราที่มาได้ยินหลายๆคนก็มาฟังแล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยตรงนี้ก็ มันเป็น โอกาสที่เราจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับจริงๆเนี่ยผมมาเมืองกาญเนี่ยหลายสิบปีมาแล้วพูดเรื่องนี้แต่ว่าหลายคนเนี่ย บางครั้งสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ คืออย่างเราขวัญอะไรพวกนี้ผมก็ไปมาเยอะนะครับไปเมืองกาญเนี่ยถือว่ามาเยอะมากเพราะว่าแต่ก่อนมีสถานีของมหาลัยอยู่ที่วังด้งผมก็จะมาทำแปลงวิจัยทำอะไรพวกนี้นะครับเกี่ยวกับมันซึ่งผมเนี่ยจะจบทางด้าน พืชไร่แล้วก็จบทางด้านมันสำปะหลังโดยตรงครับก็ ตรงนี้ส่วนไหนที่ไม่เข้าใจนะครับผมก็ให้สอบถามเพราะว่า คุยเรื่องมันเนี่ยคุยได้3 วัน 7 วันนะครับผมแต่พวกเราบางทีมาอยู่ตรงนี้อาจจะเก้อเขินอะไรแบบไม่ค่อยคุย แต่พอกลับไปบ้านเนี่ยมันโอ๊ยทำไมกูไม่ถามมันไม่นี่อะไรพวกนี้ อยากให้คุยตรงนี้บางทีเนี่ย ถามใน Facebook ผมก็ตอบได้น้อยบางทีผมไม่ค่อยมีเวลาตรงนี้แบบคือแบบ อย่าลืมว่าเกษตรกรเนี่ยทั่วประเทศคือวันนี้ถ้าได้เจอกันเนี่ยตรงไหนที่มันติดอยู่แบบไม่ต้องอายส่วนไหนที่ผมตอบได้ผมจะเต็มที่มากนะครับผมจะบอกให้ว่าเหตุและผลอะไรตรงนี้แล้วผมเรียนทางด้านนี้แล้วก็ทำวิจัยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแปลงเนี่ยผมทำแล้วก็บอกนิดนึง ครั้งที่แล้วเนี่ยผมไป บรรยายที่อบต.ศรีมงคลนะครับคือรู้สึกบรรยายแล้วรู้สึกสะเทือนใจมากคือ พอได้ยินรับหลังเนี่ยบอกท่านนายกบอกว่า ผมไปแอบถ่ายรูปมันที่ไหนมาก็ไม่รู้แม่งกองเบ้อเร่อบ้าล่าแต่ผมอยากจะ ขับรถไปต่อว่านายกมากเลยนะผมหงุดหงิดใจมากเลย ผมอยากจะบอกว่าคนโตขนาดนี้นะผมเสียใจที่แบบผมมาพูดแล้วแบบ มันเหนื่อยแล้วก็ จริงๆผมอยู่ที่มหาลัยเงินเดือนผมก็เป็นแสนอยู่แล้วผมไม่ต้องมาแหกปากให้มันไม่ต้มนะ คือตอนนี้แต่ว่าเราอยากจะให้ความรู้ที่ถูกต้องพวกเราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมัน คุณอุปการตรงนี้มันเป็นงานวิจัยที่ผมทำมาตลอดชีวิตนะครับก็ เราก็อีก 3-4 ปีเนี่ยผมก็จะเกษียณแล้วแต่ว่า แนวทางตรงนี้จะเป็นนักวิชาการมันจะไม่เหมือนเกษตรอำเภอเกษตรตำบลอะไรพวกนี้ที่เขาเนี่ยเพราะผมจะวิจัยเรื่องมันเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องมันโดยเฉพาะนะครับคือเรื่องพันธุ์เรื่องอะไรที่ผมทำอยู่เนี่ยก็ อาจจะเป็นคนหนึ่งสองคนเนี่ยผมบรรยายหมดนะครับคือวันนี้ก็คือก็ให้พวกเรา จดส่วนไหนที่สำคัญแต่มันจริงๆสูตรสำเร็จเนี่ยบอกไป 2-3 ข้อเนี่ยจบแล้ว นะครับ ก็ ในส่วนตรงนี้ก่อนที่จะบรรยายนะครับผมจะขอแลกเปลี่ยนประสบการณ์นิดนึง ครับวันนี้ผมมีหมวดสมานซึ่ง เป็นเพื่อนนะเป็นพูดถึงก็อยากก็ต้องแบบอยากจะได้ให้บอกประสบการณ์นิดนึงว่ามันแพงจริงไหมทำแล้วมันคุ้มไหมอะไรพวกนี้ก่อนที่จะฟังผมบรรยายสัก 15-20 นาทีประสบการณ์ตรงที่ รุ่น แรกๆที่ได้ทำไปแล้วเนาะผมอยากให้คนที่ทำไปแล้วเนี่ยแล้วเราอยู่ที่นี่อยู่ใกล้กัน ให้ไปดูที่ เฮ้ย8 ตัน15 ตันมันมีจริงไหม ไม่ใช่ผมพูดไปก็แบบ อยู่ในใจเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงมันหลอกมันเนี่ยคืออย่าให้อะไรที่มันแอบแฝงเราอยู่นะครับตรงนี้เนี่ย ก็เชิญทางหมวดสมานนะครับมาเล่าประสบการณ์สัก 15-20 นาทีว่ามันทำได้จริงไหมแปลงอยู่ตรงไหน นะจะได้พิสูจน์กันนะครับผม
ขอบคุณอาจารย์ประภาสช่างเหล็กครับ ท่านกำนันนะครับแล้วก็ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะครับ ผมเนี่ยติดตามอาจารย์ประภาสช่างเหล็กประมาณ10 ปี แต่ ไม่สามารถที่จะคุยติดต่อได้มาเจอเพจเกษตรทำดีก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน จะซื้อสินค้า ยิปซัม ปูนขาวน้ำอัลตร้ากรีนทางไหนก็เลยรู้จักทางเพจนี่ครับแล้วก็มาทดลอง ทำของแปลงตัวเอง2 ปีแล้วครับ ทีแรกก็ยังไม่มั่นใจครับก็อย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่ครับ ผมก็ศึกษาดูในเพจเรื่อยๆจนมาทดลองปีแรกก็24 ไร่ครับ แล้วปีที่2นี่ก็7 ไร่วางน้ำหยดแล้วก็ ทางนู้นอีก50 กว่าไร่ครับ มันก็ได้ผลนะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยมันก็ได้25 กิโล19 กิโล15 กิโล อาจารย์มาขอไป ออกงานที่ม.เกษตรบางเขนครับ5ต้น ก็ขุดให้อาจารย์อาจารย์ให้คนงานมารับไป การปรับปรุงดินบำรุงดินเนี่ยเราก็จะใช้กันอยู่แล้วขี้ไก่แกบนะครับ1 ไร่ประมาณ เกือบ1 ตันเราใช้กันปัจจุบัน เราก็จะเพิ่มไอ้ ปูนน้ำอัลตร้ากรีนเนี่ย10 ลิตรต่อ1ไร่ผสมน้ำ200 ลิตรนะครับใช้เฉพาะ1ไร่200 ลิตร แล้วก็ยิปซัมเนี่ยประมาณไร่ละ500 กิโล500 กิโลนี่ก็ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเพราะตันหนึ่งตกช่วงนั้นมัน 4,200 อัลตร้ากรีนก็10 ลิตรก็ 1,350 ใช่ไหม เนี่ยต้นทุนมันแค่นี้แหละแต่ผลผลิตมันเพิ่มขึ้นอ่ะ มันเพิ่มขึ้นอย่างวางน้ำหยดเนี่ยเกือบ15 ตันครับที่คอนโดที่มองเห็นกันนะต้นสูง4 เมตรกว่าเนี่ยครับ ส่วนแปลงนู้นมันก็ได้ไอ้ที่ว่าไม่มีน้ำหยดมันก็ได้ 6-7 ตัน แต่ปีนี้แปลงนู้นเกือบเต็มทั้งแปลงเลย บำรุงดินถ้าคนที่ตามเฟซผมก็จะเห็นนะคนงานโรยปูนขาวฉีดปูนขาวโรยขี้ไก่ ก็ผมก็ลง ทาง ไอ้เฟซให้ดูถ้าชาวบ้านเหล่านี้บางคนก็ไปดูที่แปลงผมไปดูชนช่วงขุดมันก็เห็นหัวแล้วก็ตกใจ ยกคนเดียว20 กว่าโล มันก็หนักอยู่ <laughs> ก็อยากให้เปิดใจนะครับลองดูใครมีทุนมากก็ลองมากใครมีทุนน้อยก็ไร่สองไร่ก็ลองดู มันได้ผลจริงครับ ก็ อาจารย์เนี่ยมาดูแปลงผม2 ครั้งครั้งแรกมาบน เนินบ่อลูกรังแล้วครั้งที่2ก็คอนโดมาช่วงที่ไปบรรยายที่บ้านเก่าแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมที่แปลง ก็ดีใจแล้วก็ขอต้นไปลอง ตัดเพาะชำ1 ต้น4 เมตรกว่าแล้วก็ต้นมันสูงมาก ก็ขอให้พี่น้องได้รับความรู้แล้วก็นำไป ลองทดลองในแปลงของตัวเองดูนะครับ จะไม่ผิดหวังครับรับรองได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ เดี๋ยว เชิญพี่ ขวัญสักนิดหนึ่ง ไหนๆมาจาก
พี่พร
พี่พร เป็นไงบ้างครับปีนี้มา70 ไร่เป็นไงบ้างมาที่มา ทองผาภูมิทำให้คนทองผาภูมิดูหน่อย
ครับ หลังจากได้ปรับปรุงดินตามแนวทางอาจารย์ไปนะฮะ คือ ผมก็ไปสำรวจแปลงข้างๆรอบๆหมดอะ ผมนี่ดูดีกับเขาหมดนะครับ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรยืนยันเท่าเราทำเองแล้วก็ดูแปลงข้างๆดูรอบบริเวณแถวตำบลที่เราอยู่ครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงก็ ดีขึ้นครับหลังจากที่ผมใช้ ขี้ไก่แล้วก็ฉีดปูนน้ำ แล้วก็ ใส่ ยิปซัม ไปก็ ผลผลิตใช้ได้เลยครับขึ้นดีสม่ำเสมอฮะ ก็ลองดูครับ ผมก็รับประกัน คนใช้คนหนึ่งว่ามันดีขึ้นกว่า จากที่เราเคยทำมาครับ
แล้วพี่พรรู้จักเกษตรทำดีรู้จักอาจารย์ภาพมาก่อนไหมครับ
ก็ ภรรยาผมชวนเข้าวงการนะ <laughs> บางทีผมก็เชื่อคนยากเหมือนกันแต่พอได้เชื่อแล้วก็ หลงรักเลยครับตอนนี้ต้องทำตามแนวทางอย่างเดียว มันก็ดีขึ้นจริงๆครับรับประกันได้ ครับ ขอบคุณครับ
ก็ตอนนี้2 เดือนก็จบแล้วนะ2 เดือนนี่สูงขนาดไหน ที่
ตอนนี้สูงแล้ว3 เดือนสูงเรื่อยๆครับ
3 เดือนนะครับ3 เดือนตอนนี้ก็จบงานคือ ของผมเองเนี่ย2 เดือนเราจะจบแล้วเราจะไม่ไปยุ่งงานในไร่ในอะไรแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงที่ แต่จริงๆมีเยอะนะครับทางเราขวัญก็มีเปิดใจตอนนี้ก็ อยากให้พวกเรา ที่มาวันนี้ก็ตักตวงให้มันนี่แล้วกันนะครับ ครับ ครับก็ จริงๆเนี่ยผมทำมันสำปะหลังมาตั้งแต่ปี 2534 ก็ตั้งแต่เรียนจบมานะครับ ก็ทำมันตลอดนะครับก็อยากให้พวกเรา มั่นใจตรงนี้ ถามว่าทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่บางเขน ผมนั่งอยู่ที่ชั้น 8 นะครับผมครับก็ยังรับราชการอยู่อีกประมาณ3 ปีครับผม ครับ ก็ เชิญครับผมนะครับ คือบอกตามตรงว่า 2-3 ตันเนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับถามว่าวันนี้มันสำปะหลังเนี่ยยังมีความต้องการสูงมาก เมื่อวานเนี่ยผมไปที่ ลุ่งดารากลางเกษตร2เนาะอยู่ที่ด่านตรงออกไปแล้วนะ วันนี้ มันเป็นอะไรที่โชคดีคือของคนกาญจนบุรีคือ เมื่อก่อนเนี่ยผมมาบรรยายเนี่ย ชาวบ้านก็จะแบบเดือดร้อนเพราะว่าราคาของเราเนี่ยจะต่างกับที่โคราชเนี่ยเป็นบาท ราคาต่างกันเป็นบาทกว่าด้วยซ้ำไป แต่วันนี้คนกาญจนบุรีเนี่ยมีโรงแป้งมาจากชลบุรี เป็นสิ่งที่แบบสุดยอด นะครับวันนี้เราจะไม่ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจาก คนที่ซื้อมันรวมนะครับวันนี้จะเห็นว่าเราจะเห็นว่าอีสานบางส่วนเนี่ยเดือดร้อน ราคาบาทกว่าเนี่ยมันบาทกว่าอยู่แล้วถ้าแป้งคุณอยู่ไม่ถึง10เนี่ย บางเจ้าเขาไม่ซื้อเลยลงแป้งไม่ซื้อเลยตอนนี้ก็เป็นที่มาแบบว่าเราจะต้องเปลี่ยนพันธุ์ เปลี่ยนพันธุ์มีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์คือ วันนี้ ทุกคนถ้าเสร็จงานก็ไปลงทะเบียนอยากกลับบ้านไปโดย ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับสินค้าทุกอย่างที่อาจารย์แนะนำเนี่ย คุณไปคิดสรตะคิดทุกอย่างให้มันมั่นใจก่อนไม่ใช่ว่ามาฟังผมแล้วจะต้องมาซื้อของไม่นะครับไม่เลย ถ้าคุณเปิดใจ คุณอยากมันน้ำฝนเนี่ย7 8 9 ตันเนี่ยมันมีจริงไหม รูปในหมดที่ผมจะบรรยายทั้งหมดเนี่ยเป็นมันน้ำฝน 100% นะครับคือถ้าเป็นน้ำหยดเนี่ยผมการันตีอยู่แล้วบอกที่หมวดไว้เนี่ย10 ตันอัพพูดมาตลอดชีวิตมันน้ำฝนเนี่ยไอ้มันน้ำหยดเนี่ย10 ตันอัพ หมู ไม่ได้คุยหมู10 ตันอัพนะครับผมมันน้ำหยดเนี่ยนะครับก็ฝากพวกเราว่า ครับ ตรงนี้ ครับว่าผมทำเป็นเจ้าของพันธุ์ที่ทำร่วมกับอาจารย์หลายๆท่านเกษตรศาสตร์50ห้วยบง60คือก็ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรนี่แหละ นะครับมันเป็นคุณูปการที่ทำไมผมเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งได้เร็วเพราะว่าผมว่าอาจจะเป็นอานิสงส์ที่ผมได้ทำ มันสำปะหลังซึ่ง มันไม่มีคนเรียนนะครับตอนเรียนปริญญาโทหรืออะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมีคนมาเรียนเพราะว่ามันทำวิทยานิพนธ์มันยาวเป็นปี นะครับตอนผมเรียนโทเนี่ยผมก็ต้องมาทำที่กาญจนบุรี ชลบุรีโคราชฉะเชิงเทรา นะครับเก็บสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์ไม่มี ผมก็นั่งรถเมล์มาเก็บข้อมูลนะครับมาทีก็โอ้ลำบากมากนะครับสมัย โทรศัพท์ที่เป็นก้อน <laughs> หิ้วนะครับนาทีหนึ่งก็10กว่าบาทนะครับจะมาทีก็โทรมาต้องหาคนงานถากหญ้าถากอะไรให้นะครับก็บอกได้เลยว่า นะครับ ก็เราก็เป็นข้าราชการผู้ใหญ่วันนี้สิ่งที่พูดไปเป็นความจริงทั้งหมดนะครับเราจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะไปพูดเลย สมัยก่อนเอาปัจจุบันนี้ ที่เราจะทำแล้วให้มันเหลือนะครับน้องๆหน้าตาเนี่ยหนุ่มๆแน่นๆเนี่ยอย่าให้มันผ่านไปที่50 60นะ50 60โอ้โหเรายังไม่เคยขุดมัน8 ตันเลยเนี่ยมันเสียโอกาสมากวันนี้ กาญจนบุรีเนี่ยยังมีบางส่วนที่ไม่เป็นใบด่าง นะ ผมพูดมาตรงนี้ ทุกคนรู้จักไวรัสใบด่างไหมครับ นะในนี้ไม่มีใครไม่รู้จักว่างไวรัสใบด่าง มีไหมครับนะไวรัสใบด่างเป็นมหันตภัยของ วงการมันทั่วโลกนะครับผม วันนี้ส่วนหนึ่งมันในประเทศไทยราคาดีก็เพราะว่าเขมรลาวเวียดนามอินโดนีเซียที่เป็นคู่แข่งทั้งหมด โดนเล่นง่อมไปหมดเราด้วย ไอเราเนี่ยง่อมเพราะอะไรจริงๆกาญจนบุรีเนี่ยไม่เกี่ยวกับเขมรเลย คนละโยชน์แต่ว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยดูมือถือทั้งวัน เห็นหัวใหญ่ๆว่าเอาหน่อยวะสักกล่องวะ เอาสักถุงมั่งอะไรพวกนี้นะครับ นี่คือมหันตภัยอ้าว เดี๋ยวพอ เจ้านี้ปลูกสั่งมา พอปลูกเสร็จไม่ไปแล้วไม่ไปสวนไม่ไปไร่ พองอกปุ๊บใบหงิกเลย พอเดือนกว่าๆ2 เดือน มันพาหะนำมันคือแมลงหวี่ขาวมันไม่เหมือนเพี้ยแป้ง เพี้ยแป้งเนี่ยเป็นแล้ว มันนานกว่าจะนอกจากเอามาสุมกันมันถึงจะติดกันแต่ไวรัสใบด่างเนี่ย แมลงหวี่ขาวเนี่ยโดยปกติมันก็จะอยู่กับแมงลักแมงอะไรพวกมะเขือบ้านเราอยู่แล้ว พอมันเราเป็นปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยมันจะบินประมาณ 8-9 กิโลครับผมคิดดู ภายในเดือน2 เดือนเนี่ยตำบลคอนโดนี่เรียบร้อยครับผมถ้าเราไม่ไปช่วย ตอนนี้ปัญหาก็คือ ผมก็บอกเดี๋ยวพอเนี่ยพอรู้จักผมก็จะถามอาจารย์ครับวิธีป้องกันโอ้บอกตรงๆกูเหนื่อยผมลงเฟซบุ๊กว่ามึงไม่ต้องมาถามกูแล้วเรื่องนี้เพราะผมพูดมาตั้งแต่ปี 2562นู่นน่ะ คือตอนนั้นทุกคนบอกว่าปลูกแล้วมันก็มีหัวอาจารย์ใช่มี แต่ทำไมตอนนี้ทำไมพวกมึงยังเดือดร้อนอยู่ ก็เพราะว่ามึงเอาต้นเดิมเนี่ยปลูกพอเข้าปีที่3เหลือแต่รากครับผมมีแต่นี่ ถามว่าวันนี้มีใครมาช่วยพวกเราไม่มีหมาตัวไหนมาช่วยสสไม่มีใครก็ไม่มีมีแต่พวกเราช่วยตัวเองนะครับต้องขอพูดแรงๆว่าเราต้องช่วยตัวเองแต่ตอนนี้เมืองกาญบางส่วนเนี่ยแถวไซโยกที่ผมไปอย่างศรีมงคลมองไปเนี่ยยังไม่มันไม่ค่อยเป็น แต่ตอนนี้ถ้ามันเป็นเนี่ย พอเราไปบอกให้ทำลาย อ้าวโอ้โหเงินกูมีจำกัดแค่นี้มันอย่างนั้นสารพัดปัญหาที่คือไม่ถอนอ่ะว่างั้นเนี่ย ยังไงกูก็ทูไป พอทูเนี่ยมันจะชิบหายหมดอ่ะเนี่ยเหมือนน้องที่มาจากเราขวัญเนี่ย ซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะเกิดอ่ะคือคนเมืองกาญเนี่ยควรจะเป็นจังหวัดที่ มันคนละทิศกับทางอีสานนะครับมันคนละฝั่งกันมันเกิดจากเพราะเราสั่งมันกล่องเข้ามานะครับสั่งมันกล่องเข้ามาตอนนี้เวลาเราปลูกเสร็จเนี่ยโดยคนที่ทำไร่ทำอะไรเนี่ย พอเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยไปอยู่แล้วพอปลูกเสร็จแล้วอีกอย่างน้อยก็ต้องมี10 วัน 15 วันถึงจะไปไร่นอกจากเนี่ย ครับมันก็ทำให้พองอกมาเนี่ยเราไม่เห็นนะครับมันก็จะระบาดหนักมากครับตอนนี้อย่างอุดรเนี่ยเมื่อ2 ปีหรือกำแพงเพชรเนี่ยนะครับ ปีนี้น้องๆที่เป็น FC ผมเนี่ยที่เชื่อฟังผมที่ทำปรับปรุงรุ่นก่อนพี่สมานปีหนึ่ง ปีนี้ขายต้นอย่างเดียวขายได้เป็น10 ล้านครับผมซื้อต้นเนี่ยจากเชียงรายคือผมจะบอกให้ว่าต้นเนี่ย ขายได้ วันนี้รู้จักผมเนี่ยผมบอกให้ผมเป็นตัวแทนให้ ผมไม่ได้เอาหรอกสักสลึงแต่ว่าขอให้ อย่างของพี่พอเนี่ยอยู่ทองผาภูมิเนี่ย ถ้ามันปลอดโรคมันเนี่ยนะครับผมบอกเครือข่ายตอนนี้เยอะมากทุกคน วันนี้อาจารย์ครับพฤศจิกาผมต้องการ KU 50 6,000 ต้นอันนี้เขาจะบอกผมหมดอะ บอกว่าเนี่ยแต่ผมจะบอกว่าตรงนี้นะเบอร์ใครเพราะเราจะมีกลุ่มเดี๋ยว ทั้งหมดถ้าอยากจะรู้เรื่องมันตลอดเนี่ยคนบางคนก็อยู่ในกลุ่มใหญ่ของผมมีสมาชิกเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะหมดคือเช้ามาก็จะบอกแล้ว ขี้ไม่ออกก็ต้องบอกอาจารย์ครับเหมือนที่น้องมาปรึกษาผมเมื่อกี้ว่า ผมจะให้คำแนะนำตลอด ผมทำอย่างนี้ถูกไหมถูกไหมถูกไหมเราจะไม่ปล่อยให้พวกท่านไปทำละเทอะไปเรื่อยพอทำแล้วมันขาดทุนไม่ได้ คือ แนวทางผมเองเนี่ย ใบมันเนี่ยจะเขียวตลอดทั้งปี นะมันจะอาจจะผิดใจกับคนเมืองกาญเพราะมันแรงมาก นะครับแต่ถ้าทำตามผมเนี่ยใบมันจะไม่มีทิ้งนะครับ อย่างแรงๆมีนาเมษาเนี่ยจะต้องมีประมาณ 6-7 ใบนะครับ ใบมันก็จะเขียวตลอดมันจะไม่ถึงยอดจนแบบเห็นเพี้ยแป้งมากินอ่ะไม่มีนะครับตรงนั้นก็ฝากพวกเราว่าแนวทางตรงนี้ปัญหา เราอย่าไปมองเลยนะครับผมเมื่ออดีตการโอ้โหรุ่นพ่อรุ่นแม่ พูดไปก็อย่างนั้นแหละแต่วันนี้เราไม่มีจะกินเพราะว่าผลผลิตเรามันต่ำมากนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับอย่างแปลงเนี่ย